เศรษฐกิจที่หดตัวอย่างต่อเนื่องก็ส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการขนาดกลางแล้วก็ขนาดเล็กของญี่ปุ่นนะคะหนึ่งในหนทางที่จะทำให้อยู่รอดได้ก็คือการขยายกิจการไปลงทุนในต่างประเทศ ซึ่งไทยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางที่นักลงทุนชาวญี่ปุ่นให้ความสนใจค่ะ แต่ว่าปัญหาใหญ่ ๆ ที่ยังคงพบนะคะ ก็คือเรื่องของข้อมูลการตลาด การหาหุ้นส่วนภายในท้องถิ่น ไปติดตามรายงานเรื่องนี้จากคุณ Chairat Thomya กันค่ะ
ที่นี่คือโรงงานเคมีของบริษัทโซเคนตั้งอยู่ที่จังหวัดไซตามะ ห่างจากกรุงโตเกียวประมาณ 40 กิโลเมตร บริษัทแห่งนี้ก่อตั้งมานานกว่า 60 ปี โดยมีชื่อเสียงในการผลิตสารยึดติด สารอนุภาคนาโนที่ใช้ในอุตสาหกรรมรถยนต์ เครื่องใช้ไฟฟ้าและก่อสร้าง เทปกาวสองหน้าที่เห็นอยู่นี้ทนต่อความร้อนและความเย็น มีความเหนียวและยืดหยุ่นสูง สามารถเชื่อมติดชิ้นส่วนโลหะได้ และนี่ก็คือแผ่นฟิล์มติดหน้าจอมอนิเตอร์เคลือบสารนาโน ที่มีคุณสมบัติช่วยในการกระจายแสงได้ดีขึ้น รวมไปถึงนวัตกรรมใหม่ๆ อย่างเช่นกระดาษอิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้เม็ดสีนาโนในการแสดงภาพ ซึ่งประหยัดไฟฟ้าและสามารถมองเห็นได้ชัดเจน ถึงแม้จะอยู่กลางแสงจ้าต่างจากจอ LCD โซเคนเป็นบริษัทขนาดกลางที่เริ่มขยายกิจการไปต่างประเทศ โดยมีการเปิดโรงงานในจีน แต่ในช่วง 7 ปีที่ผ่านมาได้หันไปมองอาเซียนมากขึ้น และได้เข้ามาตั้งโรงงานในไทย และเริ่มการผลิตมา 3 ปีแล้ว คุณโนริยุกิ โอซากะ ประธานบริษัทบอกว่า ปัญหาที่เจอคือคนไทยเปลี่ยนงานบ่อย แต่บริษัทก็พยายามปรับตัว และการพบปะกับผู้ประกอบการไทย จะช่วยทำให้บริษัทขนาดกลางและเล็กในญี่ปุ่น สามารถหาหุ้นส่วนในไทยได้ง่ายขึ้น
ざまな何でしょう、機会を作っていただく。
คุณโนริยุกิบอกว่าควรสร้างโอกาสให้ได้พบกัน และต้องเพิ่มเงินสนับสนุน เพื่อให้อุตสาหกรรมขนาดกลางและเล็ก สามารถเติบโตได้ ถ้ามีนโยบายชัดเจน ก็จะช่วยให้อุตสาหกรรมของไทยเติบโตไปได้ นี่คือการประชุมพบปะระหว่างตัวแทนภาครัฐและเอกชนจากไทย กับสมาคมธามะ ซึ่งเป็นสมาคมผู้ประกอบอุตสาหกรรมขนาดกลางและเล็กชานกรุงโตเกียวและจังหวัดใกล้เคียง ภายใต้โครงการที่มีชื่อว่า OTAGAI หรือช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ที่ได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงอุตสาหกรรมญี่ปุ่น คุณฮิเดโตะโอคาซากิ ประธานกลุ่มทามาบอกว่า จากตลาดในประเทศที่หดตัวทำให้อุตสาหกรรมขนาดกลางและเล็ก อยากขยายกิจการไปต่างประเทศ แต่ก็ไม่สามารถทำได้โดยง่าย
最大の大企業と違う点は、大企業はマーケティングリサーチが
คุณโอคาซากิอธิบายว่า บริษัทขนาดกลางและเล็กต่างจากบริษัทขนาดใหญ่ ตรงที่ขาดเงินทุนวิจัยตลาด ไม่มีคนหาข้อมูลว่าผลิตภัณฑ์ของตัวเองจะไปขายได้ที่ไหน แต่ถ้ามีการช่วยเหลือในเรื่องข้อมูลบางส่วน โดยผ่านองค์กรของรัฐก็จะสามารถช่วยได้ ในการประชุมครั้งนี้มีการลงนามในบันทึกเพื่อความเข้าใจ ระหว่างสมาคมส่งเสริมเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นหรือสสท.กับกลุ่มทามะ ในการเป็นตัวกลางประสานข้อมูลของทั้งสองฝ่าย ความร่วมมือในครั้งนี้ถือเป็นโอกาสสำคัญที่จะทำให้ผู้ประกอบการของญี่ปุ่น สามารถหาหุ้นส่วนในไทย และอาจมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ผลิตขึ้นในไทย โดยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยของ SME ญี่ปุ่น ป้อนสู่ตลาดอาเซียน หรือตลาดโลกในอนาคต Chairat Thomya ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากกรุงโตเกียว ประเทศญี่ปุ่น